นักรักขนปุย ชุปคาบรา หล่อเหลานักเกาหู มัจจุราชสีส้ม <laughs> แต่โดยทั่วไป ข้าคือ Puss In Boots มหาโจร มาการิตา เอ้ยไม่ใช่โรซา <laughs> โทษนะ ข้าต้องไปแล้วล่ะ ฮ่า ฮ่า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  ฮ่า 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 เอา <laughs> ทำไงได้ เหมียวอย่างข้ามันเหี่ยว เป็นได้แค่โจรที่โดนล่าหัว ต้องหนีชั่วชีวิต มองหาวิถีทางล้างมลทินให้ตนเอง และข้าขอคว้าโอกาสนั้น ในค่ำนี้ที่ชีวิตจะพลิกผัน <laughs> นมเพียวๆเป๊กหนึ่ง แย่เหมียวให้โมโหซะงั้น ใครเขาแย่เหมียวให้โมโหกันไม่ทราบ ผีปีศาจ นักรักขนปุย หล่อเหลานักเกาหู หล่อเหลานักเกาหู มัจจุราชสีส้ม <laughs> แต่โดยทั่วไป ข้าคือ Puss In Boots มหาโจร ข้าจะไม่มีวันลืมเจ้า มาการิตา เอ้ยไม่ใช่โรซา <laughs> โทษนะ ข้าต้องไปแล้วล่ะ ว้า ฮะ ว้าว <laughs> ไม่ ว้าวเอ้า เออเออ อ่ะ เอ้า เออ เออ เออเออ ตลอดหลายปี ข้าได้รับสมญาสารพัน แมวผีปีศาจ นักรักขนปุย ชุปาคาบรา หล่อเหลานักเกาหู มัจจุราชสีส้ม <laughs> แต่โดยทั่วไป ข้าคือ Puss In Boots มหาโจร